เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching นะครับ เรายังอยู่กับคุณทรงยศคันธมานนท์ Founder และ CEO ของบมจ. Ready Planet นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาของ AI ซึ่งเข้ามาเรียกว่าปฏิวัติเปลี่ยนแปลงโลกนี้ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการทำธุรกิจ อย่างเรียกว่าสิ้นเชิงนะเกิดขึ้นแล้วคุณทรงยศได้ยกตัวอย่างให้เห็นในช่วงแรกนะว่าการทำธุรกิจเนี่ยการวิเคราะห์ข้อมูล Data Analysis เนี่ยสามารถทำได้โดย AI ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะแล้วก็ ใช้ทรัพยากรที่น้อยมากนะฮะลดประหยัดต้นทุนได้เป็นจำนวนมากทีเดียวนะ ตรงนี้มีอะไรเพิ่มเติมต่อไหมครับในเรื่องนี้ครับ
ครับก็โดยสรุปก็คือว่าตัวความสามารถใหม่นะครับของ ChatGPT ที่ชื่อว่า Code Interpreter เนี่ย พูดง่ายๆมันเหมือนเป็น เขาทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ให้เราฮะ
อืม
เหมือนเรามีโปรแกรมเมอร์ หลายคนนะฮะประจำการอยู่บนแชทบอทนะครับโดยที่ว่าเราสามารถสั่งให้เขาเขียนโปรแกรมได้ด้วยภาษามนุษย์นะฮะ เราไม่ต้องมีทักษะในการเขียนโปรแกรมด้วยตัวเองนะฮะ
ครับ
อย่าง ดังนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ
ครับ
เรื่องของการเขียนโปรแกรมด้านอื่นๆในอนาคตมันจะตามมาอีกหลายด้านนะครับ
อืม
ก็สรุปลองนึกดูนะครับว่าถ้าเราสามารถเมื่อก่อนเวลาเรานึกถึงนะครับสิ่งที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยหรือว่าโลกดิจิทัลใน ธุรกิจที่ เอาดิจิทัลไปใช้งานเนี่ย เราต้องพึ่งบุคคลที่มีความสำคัญคือโปรแกรมเมอร์
ครับ
ซึ่งโปรแกรมเมอร์ปัจจุบันก็โอ้โหเป็นที่ต้องการมากเหมือนเป็นใช่ค่าตัวแพงฮะครับแล้วตัวแชทบอทเนี่ย จริงๆมันเขียนโปรแกรมได้
อย่างนี้โปรแกรมเมอร์ตกงานแน่นอนใช่ไหมฮะถ้าเป็นแนวโน้มนี้
เขียนโปรแกรมเมอร์ที่ ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะฮะหรือโปรแกรมเมอร์โดยพื้นฐานนะครับที่อาจเรียกได้ว่าโปรแกรมเมอร์ที่ไม่เก่งพอเนี่ย ถูกทดแทนได้ อาจจะเรียกว่าแน่นอนฮะ จริงๆนะครับ แล้วก็มีบริษัท หลายบริษัท ในโลกนี้ตอนนี้นะครับใช้แชทบอทช่วยเขียนโปรแกรมนะ
ครับ
ใช้ AI ช่วยเขียนโปรแกรม งั้น คนที่สั่งงานแชทบอทอันนี้ก็คืออาจจะเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยกันเนี่ยให้แชทบอทช่วยเขียนนะฮะเสร็จแล้วก็เอา ข้อความหรือว่าโค้ดอันนั้นนะครับมาใช้ในโปรแกรมที่ตัวเต็มนะฮะแต่ณตอนนี้นะครับ ChatGPT ออกตัวฟีเจอร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนโปรแกรมเมอร์ให้เรา
อืม
ดังนั้นโปรแกรมเมอร์ที่มีอยู่เนี่ยก็ต้องพัฒนาตัวเองนะฮะไม่หยุดนะฮะ คือเพื่อให้มันมีทักษะมีความสามารถที่สูงขึ้นนะฮะเพื่อจะได้ มีที่ยืนนะ <laughs> มีที่อยู่นะฮะ
คือถ้า AI หรือว่า ChatGPT เก่งแบบนั้นแล้วเนี่ย เราจะไปสู้ได้ยังไงฮะคนเราจะไปสู้ได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีฮะ มี CEO ของบริษัทที่ทำด้าน AI แบบแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่ในโลกอะฮะ
อืม
นะครับทำแพลตฟอร์มเกี่ยวกับการเหมือน สร้าง ภาพถ่ายนะครับ สร้างภาพนะสร้าง Image จากข้อความนะ เขาบอกว่าในอีกไม่ 3-5 ปีอาจจะแทบไม่มีโปรแกรมเมอร์ โปรแกรมเมอร์โดยส่วนใหญ่อาจจะโปรแกรมการเขียนโปรแกรมอาจจะเขียนด้วย AI เขาพูดค่อนข้างแบบ เหมือนกับค่อนข้างแรงอะ เขาบอกว่ามันมาแน่
อืม
แล้วสิ่งที่เขาพูดเนี่ยแล้วงานที่เขาทำมันก็น่าฟัง เพราะเขาอยู่ในใจกลางของ
อืม
การปฏิวัติทางด้าน AI เลย ก็ ดังนั้นคำถามพี่จิระคือว่าแล้วโปรแกรมเมอร์หรือว่าคนที่ทำงานสายเทคนิคโดยทั่วไป ก็คือต้อง reskill ฮะต้องอัปเกรดตัวเองฮะต้องเรียนรู้อย่างเงี้ยอย่างผมเองเนี่ยผมเองก็หลงใหลแล้วก็แบบตื่นเต้นกับเทคโนโลยีนี้แม้ทั้งที่รู้นะครับมันมีทั้งด้านบวกด้านลบนะครับเพียงแต่ว่าเราคิดอยู่แล้วว่าเราไม่สามารถไปเบรกหรือว่าไปต้านกระแสการเปลี่ยนแปลงนี้ได้จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆเนี่ยดังนั้นทำยังไงที่เราจะสามารถรู้และเข้าใจมันให้มากที่สุดนะครับงั้นโปรแกรมเมอร์หลายคนตอนนี้ก็มาจับงานทางด้าน AI ครับโปรแกรมเมอร์จำนวนมากนะครับ คือมารู้ทักษะในการใช้ตัว AI อันนี้นะฮะในการพัฒนาแอปพลิเคชันในการพัฒนาโปรแกรมให้มัน เก่งมากขึ้นนะฮะอย่างที่บริษัทผมเนี่ยมีการจัดคอร์ส train เกี่ยวกับเรื่อง AI นะครับ กันอยู่แบบเรียกว่าทุกเดือนเดือนหนึ่งหลายๆคอร์สนะฮะ เพื่อเรารู้เลยว่าอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีสำคัญซึ่งจะเป็น game changer นะครับในการทำธุรกิจในอนาคตนะฮะของทุกธุรกิจนะ ครับ
อย่างนี้ความรู้พื้นฐานก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่ การเป็นโปรแกรมเมอร์ถ้าจะไปทำงานกับ AI ได้ก็ต้องมีความรู้พื้นฐานด้าน programming ที่มันถูกต้องที่มันดีต้องมีความรู้พื้นฐานไม่ใช่ว่าไม่รู้เลยแล้วไปใช้โปรแกรมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือโปรแกรมเมอร์ก็จะไปทำงานที่มันเขาเรียก advanced นะหรือยากขึ้นเนี่ย
อืม
เพราะว่าการเขียนโปรแกรมอนาคตคนทั่วไปสามารถบอกเป็นภาษามนุษย์แล้วก็เขียนได้เลย
ครับ
อย่างยกตัวอย่างนะครับพี่เจระอาจจะแบบสั่ง ChatGPT หรือว่าตัวแชทบอทเนี่ยในอนาคตบอกว่าเออทุกๆเช้าวันจันทร์นะ ช่วยไปดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวแห่งหนึ่งเนี่ย เสร็จแล้วก็ช่วยสรุปมาเป็น bullet ให้หน่อยแล้วก็สร้างมาเป็นpresentation ที่เอามาใช้ในการทำรายการให้
อืม
ทำทุกเช้าวันจันทร์เลยนะ
อ่าอ่า
พี่สั่งเป็นภาษามนุษย์อย่างเงี้ยเสร็จแล้วไอ้ code interpreter มันก็ไปทำนู่นนี่นั่นเขียนโปรแกรมขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็
อืม อืม
run แล้วพี่จิระก็จะได้อีเมลได้สไลด์presentation ให้พี่จิระทุกเช้าวันจันทร์แล้วเพื่อไปจัดรายการ
อืม
ซึ่งสิ่งนี้ก่อนหน้านี้ถ้าพี่จิระจะทำก็ได้นะแต่ต้องใช้โปรแกรมเมอร์แล้วก็ต้องไปติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ในการทำสิ่งนี้
อืม
อนาคตจะทำผ่านแชทบอทได้ มันมีอีกตั้งหลายเรื่องที่เราสามารถทำได้
ครับ
อย่างเช่นเราอาจจะบอกว่า บริษัทเรามีพนักงานสมัครครั้งหนึ่งโอ้โหมันมีงานที่ต้องทำมากมายเลย พนักงานต้องแบบเอาข้อมูลมาคีย์เข้าระบบนู้นนี้นั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องส่งอะไรต่างๆเนี่ย เรามาทำโปรแกรมเพื่อต้อนรับพนักงานใหม่หนึ่งคนไหมที่ต้องไป ทำหนึ่งสองสามตั้งเนี้ย ก่อนหน้านี้เราก็ต้องไปจ้างบริษัทรับพัฒนาซอฟต์แวร์มานะครับ เราอยากได้ระบบงานระบบหนึ่งในบริษัทเรานะครับ แล้วก็ให้ความต้องการเรียกว่าให้ requirement นะโปรแกรม เมอร์ก็ไปเขียนโปรแกรมมาทำตามที่เราต้องการ
อืม ครับ
ถ้าไม่ตรงกับที่เราต้องการเราก็ แก้ปรับปรุงไปประมาณ 3-4 เดือนโปรแกรมนี้จะเสร็จ แต่ว่าในอนาคตโปรแกรมเบื้องต้นแบบนี้ สามารถที่จะใช้แชทบอทเนี่ยในการทำได้
ครับเท่าที่คุณสมยศเล่ามาเนี่ย
ดังนั้นโปรแกรมครับ
มันเป็นงานด้านเทคนิคที่ AI จะเข้ามาแทนได้ แต่งานด้านความคิดสร้างสรรค์นี่
ใช่ครับ
ก็แทนได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ยิ่งกว่าแทนได้ครับความคิดสร้างสรรค์นะ
<chuckles> อ่า น่ากลัว
<laughs> เพราะว่ามันสามารถคิดแล้วมันไม่เหนื่อยครับ
อ่า
นะครับ มันสามารถคิดงานได้หลาย อย่างให้มันพล็อต นิยายฮะสักเรื่องหนึ่งเราบอกว่าอยากได้นิยายที่เกี่ยวกับ เด็กแล้วก็เป็น Family แบบอ่านได้ทุกเพศทุกวัยเนี่ย ที่มันมีความสนุกตื่นเต้นแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องผีอย่างเงี้ยเราสามารถสั่งไปแบบนี้แล้วมันก็พล็อตนิยายขึ้นมาได้ ในเวลา 5 นาที
อืม
แต่แล้วก็บอกไม่เอาพล็อตนี้ช่วยเอาอีก3พล็อตมันก็สามารถสร้างมาอีก3พล็อตได้โดยมันไม่เหนื่อยครับ
โอ้
แล้วพี่ศิระคิดดูว่า
อีกหน่อยเราก็ อาจจะเล่านิทานให้ลูกหลานฟังได้ในเวอร์ชั่นที่มันไม่เหมือนใครแล้วก็น่าสนใจด้วยง่าย
ได้เลยได้เลยผมยังเคยเลยนะครับผมบอกว่าเนี่ยไปดูหนังเรื่องไอ้ที่ชื่อมาสะที่แบบ นักบินอวกาศไปติดอยู่บนดาวอังคารนะ
ๆอ่าอ่า
เสร็จแล้วเราผมก็บอกเขาว่าเออถ้าเกิดว่า ในหนังเนี่ยตอนจบมันไม่สามารถไปรับได้
อ่า
ช่วยแต่งต่อให้หน่อย <laughs> มันก็สามารถแต่งต่อได้
อ่า
เสร็จแล้วผมก็บอกว่าที่แต่งพล็อตเรื่องมาปรากฏว่าเขาสามารถ
นะฮะ
ไปสร้างเป็นเหมือนกับนิคมอยู่บนดาวอังคารได้
อืม
เสร็จแล้วก็ทำให้มันสนุกขึ้นผมก็สั่งงานเขาก็พล็อตเป็นนิยายแก้ไปแก้มาเนี่ย
อืม
ได้เลยเหมือนผมมีนักเขียนเหมือนมี
อืม
J.K. Rowling <laughs> ที่
<chuckles>
อยู่ประมาณ100 คนน่ะที่คอยมาสามารถเขียนได้
อืม อืม
แต่ว่าเราผมสังเกตคือคนที่เหมือนมาลองเทคโนโลยีใหม่เนี่ยอย่างเช่น AI เนี่ย ก็จะมีคนสองกลุ่มนะฮะคือกลุ่มที่หนึ่งก็คือว่าโอ้ยทึ่งหลงใหลแล้วก็แบบตื่นเต้นว่าโอ้โหโลกเรา ทั้งที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับจริงๆมันยังไม่สมบูรณ์แบบเหมือนตอนใช้อินเทอร์เน็ตครั้งแรก
ครับ
หลายคนก็บอกโอ้โหไม่เห็นจะเร็วเลยตอนนั้นดูภาพถ่ายก็ไอ้ดูภาพก็ดูไม่ได้
อืม
นะครับแล้วก็จอก็ยังเป็นสีไม่เห็นจะดีเลย แต่ผมอะหรือหลายคนเนี่ยตื่นเต้น
อืม
เฮ้ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงข้อมูลในอเมริกาได้มาก่อนอย่างนี้เลยนะเมื่อก่อนเราต้องเดินทางไปแล้วก็ไปห้องสมุด เราสามารถถึงทางตอนนี้มันอยู่ที่บ้านเราสามารถเข้าไปถึง
อ่า
library ในอเมริกาได้อะไรเงี้ย
อืม
คือคนก็จะต่างกัน AI ก็เหมือนกันนะครับก็จะมีคนจำนวนมากโอ้ยข้อมูลที่มันตอบมามันข้อมูลมันผิดเหมือนวิกิพีเดียช่วงแรกๆอะ
อ่า
โอ้ยไม่จริงreference ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เหมือนกัน AI บางคนก็จะมองว่าโอ้มันยังไม่ได้หรอกมันต้องใช้คนก็โปรแกรมความคิดตัวเองว่าคนยังต้องมามีประโยชน์อยู่อะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นเหมือนม่านหมอกอะฮะที่ทำให้เขาไม่อยากเรียนรู้เพราะเขาคิดว่ามันยังไม่ได้ แต่ผม ก็เห็นมาหลายครั้งแล้ว <laughs> ท้ายสุด คลื่นของ การปฏิวัตินะคลื่นของการเปลี่ยนแปลงมันไปเบรกเขาไม่ได้ฮะ
ครับ เขา
อืม
เคยมีการเปรียบเทียบกันนะครับว่า ในเรื่องของการ ปรับปรุงในเรื่องการพัฒนาอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นการปฏิวัติ โลกอุตสาหกรรมยุคที่สี่ใช่ไหมฮะ The Fourth
ครับครับ
Revolution เนี่ย ผมคิดว่า AI มันอาจจะเป็นการปฏิวัติลูกที่ห้าก็เป็นไปได้นะฮะ
ครับ อ๋อมันใช่ครับมันจริงๆมันยิ่งกว่าลูกที่ห้าพี่จิระ เขาบอกลูกนี้มันใหญ่กว่าทุกลูกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยนะครับ
อ่าฮะ อ่า
เขาคิดกันอย่างนี้เลยนะครับ
อืม อืม
เพราะลูกเนี้ยมันอาจจะออกไปได้สองแบบ คือเป็นลูกที่ห้าแล้วมันอาจจะไม่มีลูกที่หกมันอาจจะเป็นลูกสุดท้าย
<laughs> เป็นลูกที่เหลือก็เป็นลูกของหุ่นยนต์ไป AI ไปที่จะมาทำงานแทนมนุษย์ทั้งหมด
ก็มีกลุ่มคนที่ตั้งสมมติฐานว่ามันน่ากลัวแบบนี้อะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดเราเหมือนไปเหมือนปล่อยยักษ์ออกมาจากตะเกียงนะฮะแล้วยักษ์ตนเนี้ย คือมันมีศักยภาพมากเนี่ย คือเราจับเขากลับเข้าไปในตะเกียงไม่ได้แล้ว
อืมอืม
นะครับเพราะว่าถ้าวันหนึ่งคือคนที่พัฒนา AI ก็ทำให้มัน เก่งจนฉลาดเกินมนุษย์นะครับ เรียกว่าเป็น super artificial intelligence นะครับเขามีศัพท์ของเขานะครับ
อืม
คือถ้าเป็น super artificial intelligence เนี่ย คือปัญญาประดิษฐ์ที่ฉลาดเหนือกว่ามนุษย์นะครับ
ครับ
หมายถึงว่าถ้าเราเอา สติปัญญาของคนที่ฉลาดที่สุดในโลกนี้มาอาจจะเป็นไอน์สไตน์หรือใครก็ได้ AI ก็เก่งกว่ามากเนี่ยณจุดนั้นนะเป็นจุดที่เราจะควบคุมเขายังไง คือมันก็เลยต้องมีความร่วมมือกันว่าทำยังไงที่จะไม่ให้ใครที่ไม่ได้มีการแบบปกป้องดูแล อย่างดีเนี่ยสร้างเทคโนโลยีอันนี้นะครับ
อืม
เขากลัวกันตรงนั้นแน่เหมือนนิวเคลียร์ฮะทุกวันนี้
อืม
อยู่ดีมีประเทศเล็กๆแห่งหนึ่ง แล้วก็อยู่ดีรู้เทคโนโลยีนิวเคลียร์แล้วก็ไปสร้างโรงงาน ปรมาณูอย่างเงี้ยก็ผมเชื่อว่า <laughs> มหาอำนาจไม่ยอมเพราะเขากลัวว่าคือมันควบคุมไม่ได้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ดังนั้นตอนเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น AI arm race นะฮะเป็นการแข่งทางด้าน AI คล้ายๆยุค ปรมาณูฮะยุคนิวเคลียร์ยุคสงครามเย็นนะครับเพราะว่ามันมีค่ายฝั่งอเมริกายุโรปนะฮะ มีค่ายจีนนะครับมีค่ายรัสเซียนะครับ ซึ่งทุกคนอ่ะต่าง สะสมขุมกำลังทางด้าน AI กัน ซึ่งอันนี้คือในมุมทางด้าน politics นะฮะหรือว่าการเมืองระดับโลกมันก็มีเรื่องนี้อยู่ แต่ในเชิงเศรษฐกิจในเชิงเทคโนโลยีเนี่ย ผมว่า AI มันก็เข้ามาเปลี่ยนแปลง ล่าสุดนะครับ ที่ผมเคยบอกพี่จิระไป มันจะมีคู่แข่งของ ChatGPT นะฮะชื่อว่า Google Bard นะฮะ
เป็นไงครับ
Google BARD ครับเขาก็เป็นแชทบอทเหมือนกันนะครับ เขาออกมาหลัง ChatGPT นะครับ แล้วก็ช่วงที่เขาออกมาเนี่ย คนก็ได้มีโอกาสลองไปใช้ ทุกคนก็บอกว่า โอ้ยสู้ ChatGPT ไม่ได้
อืม
ChatGPT แบบฉลาดกว่าตอบได้ดีกว่ามากอย่างเงี้ย แต่เรากำลังเจอผลิตภัณฑ์เวอร์ชันแรกๆ ของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google เนี่ย
ครับ
เราเดาได้ว่าเขาไม่หยุดแค่เนี้ยเขาก็พัฒนาต่อ
อืม
ล่าสุด Google Bard เปิดเวอร์ชันใหม่ครับ เวอร์ชันนี้มีประโยชน์กับคนไทยด้วย เพราะว่าสามารถพิมพ์โต้ตอบเป็นภาษาไทยได้
โอ้
และเป็นภาษาไทยที่คุยแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ดีกว่าChatGPT ด้วย
อืม
นะครับงั้นพี่จิระสามารถ
เข้าไปใช้ยังไงครับเข้าไปใช้ยังไง
ได้ฟรีๆแล้วครับเข้าไปที่ Google Bard พิมพ์เข้าไปใน Google ฮะพิมพ์ว่า Google Bard มันก็จะมีลิงก์ฮะให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ bard.google.com ฮะเข้าไปก็ง่ายๆ ลงทะเบียนด้วย Google Account นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้งานได้ฟรีด้วย
อืม
นะครับคุยใช้งานเหมือน ChatGPT อะครับ ที่สำคัญที่ Google Bard มีก็คือมันสามารถนะฮะสามารถใช้เข้าถึงข่าวสารปัจจุบันได้เลย ไม่เหมือน ChatGPT
อ๋อน่าสนใจตรงนี้
อย่างเช่น พี่จิระใช้มันให้มันสรุปข่าวประจำวันได้เลย
อ๋อดีครับอา
แล้วก็เนื่องจากตอนนี้มันพูดภาษาไทยได้แล้วเนี่ย
อืม
คือมันสามารถโต้ตอบกับเราเป็นภาษาไทย แล้วมันสามารถอ่านได้ด้วยนะครับ
อืม
อ่านให้เราฟังได้ด้วย ยกตัวอย่างนะครับ นี่ไม่ได้ผมลอง
เซียยังคงโจมตียูเครนทางตะวันออกของประเทศ กระทรวงกลาโหมยูเครน กล่าวว่ารัสเซียได้โจมตีเมืองต่างๆ รวมถึงเมือง
พี่จิระได้ยินสิ่งที่ผมเปิดไหมครับ
ครับๆได้ยินครับ
อันนี้ Google Bard อ่านข่าวประจำวันที่ 15 กรกฎาคมให้ผมฟัง
<chuckles> อา
งั้นผมแค่พิมพ์เข้าไปว่าช่วยสรุปข่าวประจำวันให้หน่อย มันก็ขึ้นมามีเศรษฐกิจโลก
ๆอือฮึ
การเมืองสหรัฐ
อืม
แล้วก็ผมก็กด play ให้มันอ่านให้ฟัง พี่จิระก็อาจจะเดินไปชงกาแฟ
อืม
แล้วก็มันก็อ่านข่าวให้ฟังไปเรื่อย
ครับสำนักข่าวสำนักข่าวตกงานกันหมดแน่
<laughs> แล้วก็ถ้าเกิดเราสนใจข่าวไหนเป็นพิเศษนะฮะเราอาจจะบอกว่าเออต้องการข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับข่าวนั้น แล้วก็สั่งการต่อไปต่อได้
ครับ
หรือเราสนใจเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อเกี่ยวกับ
อืม
เฟดอะไรเงี้ยเราก็ขยายความ
ครับ
คือมันก็เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะเราอะฮะ
ครับ
จุดเด่นคือมันสามารถภาษาไทยแล้ว มีความสามารถในการโต้ตอบเป็นภาษาไทยได้แล้ว
ครับ ครับ ไอ้แหล่งอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวเรื่อง AI ต่างๆเหล่านี้ คุณสวัสดิ์ติดตามที่ไหนถ้าผู้ฟังเกิดจะสนใจไปตามดูเองบ้างเพิ่มเติมครับ
ก็จริงๆก็จะเป็นเว็บทางด้านพวกสื่อทางด้านดิจิทัลนะฮะจำนวนมากนะครับ สื่อทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับ อย่างของ Google เองเนี่ยทางด้าน AI เขาก็จะมีเหมือนกับ newsletter นะครับ ให้เราไปทิ้งอีเมลไว้เวลามีความเคลื่อนไหวใหม่ๆเนี่ยเขาจะส่งมานะครับ
อืม
ก็จะมีเว็บข่าวต่างประเทศนะครับ เว็บ ที่เป็นทางด้านดิจิทัล ต่างๆนะฮะเราก็ไปติดตาม
TechCrunch อย่างเงี้ยมีไหม TechCrunch
ใช่ครับ TechCrunch นะฮะฮะแล้วก็มีของในเมืองไทยก็มีหลายหลายแห่งนะฮะ Techsauce นะครับ
Red Hat อย่างเงี้ย
แล้วก็Blognone พวกเนี้ยครับ เราไปอาจจะ follow ด้วยTwitter หรือว่าFacebook เวลามีข่าวพวกเนี้ยมันก็จะเหมือนกับ อัปเดตให้เรานะครับ ใน YouTube ก็เยอะมากฮะ YouTube ก็จะมีคนที่เป็นเขาเรียกว่า Creator นะครับ
ครับ
นักจัดรายการก็รวบรวมข่าวทางด้านวงการต่างๆ โดยเฉพาะทางด้าน AI เนี่ยก็จะมีข่าวจริงๆทุกสัปดาห์นะครับ จริงๆมันมีข่าว
อืม
มีโปรแกรมใหม่ๆ แอปใหม่ๆ ที่มีความสามารถ เกิดขึ้นทุกวันนะครับผมว่ามีเป็นหลักหลายพันแล้วนะครับ
ทุกวัน
ปัจจุบันเนี้ย
อืม
คือมันเยอะมากในช่วงเวลาไม่ถึงปีที่เราเริ่มคล้ายๆ move เกี่ยวกับวงการ AI ฮะครับ
ครับ หมายเวลาของเราวันนี้คงติดตามเรื่องเหล่านั้นไม่หมดนะฮะถ้าผู้ฟังไปติดตามมาเพิ่มเติมได้แล้วเดี๋ยวคุณทรงยศก็จะมาอัปเดตให้เราฟังกันต่อในสัปดาห์หน้าในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับวันนี้ต้อง ขอบคุณคุณทรงยศนะฮะที่มาอัปเดตเรื่องของแวดวง AI ให้เราได้รับทราบแล้วก็ติดตามกันเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวนะอยู่ในห้องเราเองอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์เราเองแล้วก็อยู่ในธุรกิจของเราด้วยอยู่ในบ้านเราด้วยนะ ขอบคุณคุณทรงยศนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาติดตามกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็หมดเวลาพอดีนะครับสำหรับช่วงของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันจันทร์นี้นะครับ มาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาวันนี้ผมจิระลาไปก่อนครับสวัสดีครับ